อ่ะ นะ
ท่านประธานเมื่อกี้
นะ
ฮะไม่เอา
เอามา
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับ KK Gamer สวัสดี ในเกม Minecraft
โอ้โหแล้วนั่งกับพื้นเลยเนี่ยนะ
อืมอ่ะก็พอบอกให้มานั่ง
อือหือ
เฮ้ยกินพริกขวัญ
นะ
น่ะจะกินพริกขวัญเอาไปโน่นแล้ว
สีแดงอะ
เออวิ่งวิ่งวิ่งโอ้พี่ขวัญชนะโอ้ไม่ไม่ชนะมาเริ่มกันเลย ว้าวอาวุธสุดจ้าบ ไม่มีบล็อกอีกโอ้โหโคตรโชคดี
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวค่อยลงไปเอา อย่าเพิ่งอุ้ยอุ้ย เอ้า เค เอ็น เค ซี
เค เอ็น เค ซี เฮ้ยนั่นเพื่อนพี่นี่
พี่ขวัญไอ้บ้า ทำไมขนมชิ้นนี้มันเหมือนขี้เลย
มันคืออะไร
เฮ้ยมันต้องเป็นคนไทยแน่สวัสดี ว้าวโอ้ย โหร้ายกาจร้ายกาจ มันจะตอบว่าแค่
โอ้ยดาบ
ดาบดาบ ฮ่าล่วงไปซะ
วาย รีโหลดเลือดดิ
เออมัน reload ให้อยู่แล้ว ไร้ค่า เดี๋ยวเราจะไป ฆ่าพี่ขวัญกัน มันกระโดดกระโดด
ฆ่าผู้หญิงทำไม
จะฆ่าเราเป้าหมายเกมของสกายวอลของมินิเกมเราเราคือฆ่าคน คนที่เวฟที่เชาที่แชมป์ไงที่เขาเล่นกันนะ แต่เขาเล่นสกายวอลเขาเล่นกันแบบนั้น เขาเล่นกันแบบนั้น โอ้ พี่โกง
ใครอะพี่เคเค
อ้าว
อ่ะแล้ว connector หกขุนนะ
อ่ะ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่อีกที
เอาเลยพี่เมื่อไหร่จะได้เล่น
เออพี่อัดคลิปอยู่
พาเจสสองแถวเขียนเลย
เฮ้ยคนนี้คนคนวัดดี
นี่ connector อะไรดูดิ
S K O
เออ connector เหล็กสี่ถุง
อ๋ออันนี้เพื่อนพี่
เขียนในนี้ดิ
ลีโอ
เอาไม่ใช่เพื่อนพี่
connector เหล็กหนึ่งถุง
เมื่อกี้มีคนชื่อลีโอ
หรือไม่ระบุของไม่ซื้อให้
ฮะพี่ริว
ไม่ใช่
เป็กเหลือง
นั่นไงคนนั้นชื่อลีโอ
เป็กเหลือง
L E
เป็กเหล็กสี่ถุงหนึ่งมัด
พี่ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ L E O ลีโอ
เป็กเหลือง หกถุง
นั่นเห็นเปล่า
ไอลีโอ
ลีโอ
ลีโอนู่นเปล่าบ้านหนูน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันน่าจะเล่น
ไม่ใช่มัน
พ่อเอ็กอ๋อมีเอ็กแล้ว
เขียนภาษาอังกฤษเมื่อกี้ ลีโออ่ะเขียนนั่นสตีฟนี่ อะไรวะยังมีคนใช้สตีฟ
เออ ก็ยังไม่เขียนเลยเนี่ย
เฮ้ย
ขาดอะไรเนี่ย
ต่อตรงหกขุน
แล้วว่าเทปสองแถว
โอ้โห
ผ้าเต็มเขียนแล้วเนี่ยผ้าเต็มสองแถว
อืมดูเพื่อน
ต่อตรง
ก่อนดิต่อนั้นคือสองบล็อก
หนึ่งกอง
เอ้ยมันขุดได้ด้วย
ต่อตรงหกขุนหนึ่งกอง
อุ้ย
บ้าเอ้ย อ้าวติดอีกโอ้โห
เอามาก่อน ให้มันได้ก่อน
โอ้ รำคาญเห็ด โอ้ที่โคตรที่โกงเลย ลงไว้ลงไว้ลงไว้
อือหือ
มาดิมา มาดิ
ขุดเลยขุด เอ้า
ฮ่าฮ่าฮ่าตกไปซะ
มันตกเอง โอ้ย
เออกางเกงเหรอ อ๋อเราก็ใส่กางเกงโซ่
ต่อตรงหกขุน
หมวก หมวกเราใส่หมวกเหล็ก
หกขุนยัง
ข้อเสียเราของเราก็คือเรา
หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่อง
อุ้ยใครวะเนี่ย
ทุกคนเล่นโปร
เสียงดังไปเปล่า เฮ้ยไม่ค่อยได้ยิน
ใคร อ้าว
โอเค
เอาลูกเดียวใช่ปะ พ่อมาแค่ลูกเดียว
ต่อไปเรื่อยๆ เราแพ้พี่ขวัญ เหมือนมีคนมา โอ้โหฮีโร่บายฮีโร่บายอุ้ย เกาะเหล็กเหรอ
ไหนไม่รู้
เป็นไงเป็นไงข้าคือเจ๊เป็นคิลเลอร์นะ ฟันเอาฟันฟันฟัน
แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ connector
เย่
ไปล่วงมาดิ
connector หกขุนอีกอ่ะ
เออ
โอ้โหอะไรวะ
หนึ่งถุง
โอ้ เฮ้ยเอาบล็อกเอาบล็อกเอา
เดี๋ยวมาเห็นชื่อเราย่องดิ ไปอีกหีบอ่ะ
เหลือเหลือสามเหลือสี่คน
สามเองไง
ไม่ไอ้นี่ด้วยเนี่ยหรือว่าเป็นแอดมินไม่รู้นะ เฮ้ยของ เอา
ย่อ
ย่อทำไมเราไม่ใช่สายย่อ
เดี๋ยวมันเห็น
เออมันไม่เห็นเราหรอก มันอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้เวลาสิบโมง
เออเออเออ
เฮ้ยล่วง เฮ้ย
มา
ไม่ไม่เกี่ยว เอ้าใครน่ะ เฮ้ย skin คุ้นๆเอ้าที่เราเจอในเซิร์ฟนี่ใช่ป่ะเนี่ยคนเนี้ย
เออ
skin สีแดง skin ดูคุ้นๆแฮะ เฮ้ยแดงดำเฮ้ยเจ๋งเจ๋งอัดที
โอเค
อ๋อแล้วใครไปยืนอยู่นั่นไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยท่านประธาน ประธานเฮ้ยนี่มันในเรื่องไฮสคูลนี่นะใช่ประธานมั้ยเนี่ย คุ้นๆฮะ
ไม่ไปทักทายเพื่อนเราคนดี
เหมือนเหมือน skin ประธานเลย ในในประธานในเรื่อง High School อะถ้าใครเคยดู อาจไม่มีใครเคยดูนะเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูแล้วกัน
เอานั่งเล่นโป
ไม่รู้ดิ มันมีคนเล่นโปรหลายคนนะอุ้ยเราได้บล็อกเยอะพอ เฮ้ยไอ้นั่นเป็นคนเหมือน ไม่รู้มันเป็นใครนะแต่เรา
ไปรัวมันเอาไว้
ปิดทำไม
เออแกล้งมันแกล้งมัน ปิดเลย ปิด
อ่ะปิด
เออ ปิดตรงนี้ด้วย
ปิด
เออ
โอ้จบล่วง
เฮ้ยอาหารไม่เอา
อ๋อ
อาหารเหมือนขี้
อืมอืมอืมล่วงไปซะ การฆ่าแบบ เฮ้ยไม่ โหไอ้นี่ก็ยืนเฉยๆให้ แต่อาสมหน้าฆ่าเพื่อนฉัน มาไปกันเถอะโอ้โห อัดได้มาเก้านาทีละ ปัญหาของเราก็คือไม่อยากนาน ไม่เป็นไรขอเล่นสกายวอลนี้จนชนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกใน part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอเคเจอกัน part ที่เท่าไหร่วะว่าช่างมันเถอะ
หก เอ้ยเจ็ด
ไม่รู้
เอ้ยหก
เออช่างมัน โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ผมด้วยสวัสดีครับ sub ด้วย